พอเข้าใจแล้วนะเส้นสมองบอกแล้วนะการวางแผนกระตือรือร้น เส้นสมองหยุดแค่เนินพฤหัสก็ตัดสินใจเร็วมันก็พลาดอยู่แล้ว เส้นสมองอยู่ที่ลาภอังคารพวกนี้ไม่ต้องไปดูแล้วเมื่อกี้พี่เขียนให้หมดแล้วเส้นสมองสั้นเส้นสมองยาวออกตรงนี้อ่ะแต่นี้มาดู เส้นสมองเป็นเกลียวเชือกหรือยอดตำลึงเป็นลักษณะของคนไม่ซื่อเวลามันเป็นมันไม่ได้เป็นที่เส้นสมองหรอกมันจะเป็นหมดเลยทั้งเส้นหลัก นะฮะเกลียวเชือก เกลียวเชือกก็คือคลายๆพวกนี้พวกนี้จะเป็น พวกนี้มันจะไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่ เนี่ยอย่างเงี้ย บางคนจะเป็นเวลาเป็นมันจะเป็นสามเส้น นะฮะ มันจะเกลียวยิ่งกว่านี้นี่ไงเนี่ย มันจะเหมือนเชือกมะนิลา ที่มันคลายๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราไปคบสิ ถ้าคนนี้ตั้งบริษัท Forex อะคุณไปทำที่หลังก็ต้องไปจับมือ ที่หลังใครจะไปเล่นไอ้บิตคอยต้องไปจับมือเจ้าของบริษัทดูก่อน เห็นไหมไอ้นี่นะโกงแน่
แล้วแล้วพวกนี้จะมีเส้นติดคุกนะครับ
ก็ต้องมาวัดจุดอายุ
และแนวโน้มที่ว่าพวกนี้ ถ้าเขาแบบฉลาดการโกงขนาดนี้ครับ
หมายถึงอะไรคะ
แบบติดคุกนะครับ
มันก็ต้องติดอยู่แล้วถ้ามันโกงเขาอะมันติดว่ามันจะให้ติดหรือเปล่าเท่านั้นมันต้องวัดจุดอายุกัน อ่ะนี่นะคะเส้นใจเป็นเกลียวเชือกนะคะแบบนี้
เรื่อง ตัวใหญ่
นะโอเคไหม อ่าเห็นแล้วนะ อ่าจะได้ไม่ต้องนั่นบ่อย นะคะ เส้นสมองเป็นเกลียวเชือกหรือยอดตำลึงเป็นลักษณะของคนไม่ซื่อ เส้นสมองย้อนไปยังเนินอังคารสูงยิ่งใกล้เส้นใจบริเวณเนินพุธยิ่งโลภมากคือมองงานเล็กไม่เป็น นะพวกนี้จะเป็นโลภ เพราะอะไรเพราะย้อนขึ้นไปหาอะไรคะ อังคารสูงนะฮะอังคารสูงพี่ก็เหมือนกันนะอ่าไม่ต้องว่าคนอื่นหรอก นะเห็นไหมพี่เป็นคนชอบฝันชอบคิด พอคิดเสร็จแล้วพี่ก็เวลาทำอะไรพี่ก็จะทำงานใหญ่ เนี่ยคือจะมองงานใหญ่นะคะ เส้นสมองวิ่งลงมาบริเวณเนินจันทร์เนี่ยเนี่ยเหมือนของพี่ชอบฝัน นะชอบฝันจินตนาการแล้วก็ทำเลยนะคะ ทำงานเล็กไม่เป็นนะคะ เส้นสมองเป็นลูกโซ่ นะถ้าเป็นจำไว้นะคะเกลียวกับลูกโซ่ไม่เหมือนกันนะ โซ่มีไหมคะโซ่เป็นโซ่เรือนเรือนส่วนมากมันจะเกิดทั้งหมดทั้งเส้นหลักอันนี้หมายถึงแล้วก็เบอร์เบอร์เนี่ยพวกนี้มีปัญหา นะไม่ได้เป็นที่สมองอย่างเดียวนะคะมันจะเป็นสุขภาพทั้งหมดเลยเมื่อก่อนพี่เจอเฉพาะสมองต่อไปมาเจอเส้นหลักเยอะเลยนะคะมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะแล้วก็ที่เป็นโรคประจำตัว นะคะ
แต่มันก็ดูยากนะระหว่างโซ่กับเอ เกลียว
อืมไม่ยากเดี๋ยวให้ดูโซ่มันเป็นเล็กๆๆๆเกลียวมันก็เป็นเกลียวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ดูนะคะ เดี๋ยวหาให้ดูไม่เหมือนกัน นะเกลียวเนี่ยมันไม่เบลอ เส้นสมองเดินลงมาที่เนปจูนเห็นไหมมีโอกาสเป็นโรคประสาทบ้าเพราะเครียดง่ายประกอบกับมือที่อะไรคะ
นิ่ม
นิ่มเหลวเส้นละเอียด ถ้าปลีดแตกง่ายๆอะไรเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบทั้งหมดนะคนจูจี้จุกจิกด้วย เส้นสมองต้องแก้ด้วยอะไร ต้องแก้ด้วยอะไร ธรรมะ ก็ไม่ต้องมนเนี่ยคือไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้แต่จิตอยู่ในศีล และรู้จักการปล่อยวาง นะคะ สามารถแก้ไขได้นะคะแต่ต้องฝืนใจ เส้นสมองตัดผ่านเส้นใจโลภเพราะอะไรเพราะมีอังคารเพราะเส้นสมองขึ้นไปรวมด้วย ไม่ยอมใครเพราะว่าเส้นสมองออกอังคารสูงชอบเอาชนะด้วยมันสมองเชื่อมั่นในตัวเองสูงลายมือขาด เหมือนคุณทักษิณน่ะเขาก็ไม่ยอมคนนะเนินเขาสูงนะลองเอาลายมือคุณทักษิณนี่ตรงนี้โกงนะ มือเขาโกงเนี่ยนะคะ เส้นสมองเป็นคลื่นสนุกสนานคลื่นเคลงไม่เครียดมีความสุขเพื่อนฝูงมากถ้าเป็นมือขวาเวลาทำงานนอกบ้านสนุกสนานถ้าเป็นมือซ้าย ก็เฮฮาถ้าเป็นทั้งสองมือก็โอเค นะฮะแต่บางคนเป็นคลื่นมือขวา มือซ้ายเครียดอยู่บ้านแล้วเครียด ออกจากบ้านแล้วนั่น อ่าโอเค คนนี้ถึงแต่ใจร้อนเห็นไหมฮะ อ่าเขาเป็นคนผงผางแต่เขาก็ไม่ใช่คนเครียดนะเห็นไหมฮะ เพราะตัวนี้มันขึ้นมาเสริมตรงนี้มันทำให้ตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็นคลื่นแต่เขามีอะไรเขาก็พูดเลย นะฮะ ไม่ได้เก็บความรู้สึกแล้วก็ดื้อ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผู้บริหารแน่นอน เห็นไหมฮะเส้นสมองจะมีกี่เส้นก็ได้ อีกเส้นหนึ่งออกอังคารสูงคือกล้า อีกเส้นหนึ่งก็วางแผนเหมือนของพลเอกชลอเกิดเทศอ่ะแต่คนนี้ถ้าทำงานก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดี เพราะเขารู้จากการวางแผนเห็นไหมฮะซอฟได้ คุยได้ฉลาดไหม อ่าวางแผนหัวธุรกิจไหม อ่าอยู่กับใครคนนั้นรวย เห็นไหมฮะนี่มือนักธุรกิจค่ะ เขาเคยเป็นลูกจ้างระดับ
ที่ที่เขียนว่าได้คุณในครอบครัวสนับสนุน เส้นมันเป็นยังไงจ๊ะ
เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ในมือซ้าย เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ในมือซ้ายไหนอ่ะ อ่าโอเคหมายเลขหกนี่ไง นี่ไงฮะ แต่ว่าไม่ได้สุดมือนะก็ช่วย แต่ช่วยไม่สุดคุณต้องช่วยตัวเองบ้างแต่คนนี้เขาเก่งอยู่แล้วจุดที่รวยมากๆคือตรงนี้เลย จุดที่รวยมากนะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เริ่มแล้วตรงนี้ปัวเพราะอะไรกินสองเนินเนินพฤหัสเราบอกแล้วว่าเป็นเนินอะไรคะ เสาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ถูกป่ะ นี่เห็นไหม รับเข้าไปเลยนี่ โอ้โหบานทะโลโท เราเป็นงั้นมันก็ดีเนาะ อ่ะเส้นสมองนะจะมีกี่เส้นก็ได้เส้นสมองเป็นคลื่นเส้นสมองเป็นหลายเส้นนะคะแล้วก็หลายเส้นเมื่อมีหลายเส้นมันก็จะเป็นคลื่นเป็นอะไรก็หมายถึงว่าคนที่เส้นสมองเป็นคลื่นเป็นอะไรพวกนี้จะมนุษยสัมพันธ์ดีคือคุยสนุก นะคะเป็นคนคุยสนุก อย่างนี้ฝานผ่าซาก นะมันก็ไม่มีอะไรเห็นไหมเริ่มเข้าใจแล้วไปทายได้เลยนะคะ เส้นสมองแตกแขนงเป็นรูปวีคว่ำ โอ้โหเป็นไงคะ อยู่ในเนินเสา ลองน้ำได้ไหม คว่ำตลอดมาอาทิตย์ บารมีมีไหม คว่ำตลอดนะคะไม่ได้อะไรเลย นะคะ เส้นสมองเรียบเมื่อกี้บอกไปแล้วประกอบกับมือแข็งเนินอังคารสูงเป็นไงดุใจถึงฆ่าคนได้ นะคะยิ่งเส้นสมองสั้นยิ่งตัดสินใจเร็วใหญ่เลย นะไม่มีอะไรเส้นสมองก็จบแล้ว